ทายเงาศิลปิน
ทายเงาศิลปิน T-POP ข้อแรกอันนี้
T-POP อุ๊ยบิลกินไหมคะคนนี้
ชัวร์นะ
ก็นิดหนึ่ง
โอเคคำตอบนะครับ
<laughs> คือ
พี่ป๊อตโมเดิร์นด็อกครับ
โอเค
<laughs> ข้อต่อไป อันนี้
ในเมื่อมันฉีกไปแล้ว พี่เบิร์ดธงชัย
เบิร์ดธงชัยนะคำตอบครับพีพี คิดมากกับเราอะข้อต่อไปนะครับ
เพลงเนี้ยโต๊ะริมแน่นอน
มั่นใจด้วย
มั่นใจแต่ว่าคนข้างในเนี้ยอาจจะไม่ใช่
แล้วน้องคิดว่าคนนี้น่าจะเป็น
ว่าน่าจะเป็นพี่เจฟซาเดอร์ไหมคะ
เจฟซาเตอร์คำตอบคือสิงโตนำโชคครับ
โอเค คือไม่มีถูกสักข้อเลย
<laughs> อ่ะข้อต่อไป
อุ๊ย
เว้ยนี่เคยเห็นไหม
อันนี้ไม่เคยเห็นเลยค่ะ
จริงเหรอ ใบให้เคยอยู่กามิอ่ะเป็นศิลปินเดี่ยวอะ T-POP เพิ่งเปิดตัวแฟนไป
อุ๊ย พี่อิงค์วรันธรหรือเปล่า
ใช่ไหมคำตอบคืออิงค์วรันธร
อุ๊ย <laughs> ถูกเป็นข้อแรกในโลกใบนี้
นี่เป็นไง สุดยอดบอกแล้วอย่าคิดเยอะข้อต่อไป
อุ๊ย เหมือนใส่แว่นเลยหรือเปล่าไม่ใช่
เฮ้ย นี่มีสังเกต
เหมือนพี่เจฟมาก ขอตอบเป็นพี่เจฟ
การสังเกตไม่ได้ช่วยอะไรเพราะว่าพี่โจ๊กโซคู
<laughs>
อ่ะข้อต่อไป
ข้อต่อไปเลย อุ๊ย
ภาพชัดอยู่นะ
พี่วีวีเลต
นี่เป็นไงล่ะดูภาพปุ๊บรู้เลยโบกี้ไลออนครับ
<laughs>
ข้อสุดท้ายป่ะใบให้ว่าเป็น MV ที่เขาถ่ายโดยแนวตั้ง
อันนี้ใบ้เพิ่มได้ไหมคะอัน
ใบเพิ่มเป็นแรปเปอร์นึกไม่ยาก
ตอบว่า
ตอบว่า
มิลลิอะ
มิลลิอะจะไปคิดเยอะทำไมก็มิลลินี่แหละ
อุ๊ย
ไม่ต้องคิดเยอะใครทายถูกบ้าง
คอมเมนต์มาหน่อยนะ
เย้
ตรงนี้เล
ตรงนี้เลย
ย